พื้นฐานวิชาเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดที่ดูให้หรือซินแสบาร์โค้ด
ครับ
ก็จะบอกว่าตรงมาก
อืม
ถูกต้องคือ มันตรงกับสิ่งที่เกิดจริงๆ
ครับต้องบอกว่าพี่กวงเป็นตัวอย่างของนักเรียนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจสูงมากนะครับเพราะว่าอยู่ภูเก็ตแล้วก็ทุกครั้งคือต้องขึ้นมาจากภูเก็ตเพื่อมาเรียนที่กรุงเทพนะแล้วก็อยากให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่า ได้นำความรู้ไปใช้ไหม
ตลอดเวลาทั้งในเรื่องงานนะเรื่องสังคมเรื่องชีวิตจริงแล้วก็มีรายได้เข้ามาด้วย
ครับ
นะฮะคือถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
อืม ครับ
หลัก
อ่า
แต่ตลอดเวลาที่เป็นอาชีพเสริมเนี่ยก็
ครับ
เสริมขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้กระทบกับอาชีพหลักอะไรของเราเลยด้วยตอนนี้ถ้าให้รวมๆกันก็น่าจะหลักแสน
อืม
ครับ
อืมก็คือหลักแสนไปแล้ว
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับลูกศิษย์นะครับของสถาบันบาร์โค้ดชีวิตนะครับหาแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ครับ ผมชื่อกวงครับผม
พี่กวงทำอาชีพอะไรบอกหน่อย
โดยปกติผมทำเป็นธุรกิจทำรีสอร์ทเล็กๆอยู่ที่ภูเก็ต
บอกชื่อรีสอร์ทเลย
ครับผม ชื่อ The One ครับอยู่ในซอยตาเอียด <laughs> ครับ ผม
The One Resort
The One Cozy Vacation Residence ชื่อจะยาวนิดนึงครับ
อ๋อก็คือใครที่ไปภูเก็ตก็สามารถไป
ครับผม ได้ครับได้ครับผม
พักได้ไปเที่ยวได้
ช่วงหลังจากโควิดมาก็จะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนไทยเยอะขึ้นเพราะโดยปกติจะเป็น
อ๋อ
99% จะเป็นต่างชาติหมดเลย
ต่างชาตินี่ส่วนใหญ่ชาติไหนครับแถวสแกนดิเนเวียป่ะครับ
โอ้ ทั่วเลยครับออสเตรเลียอังกฤษยุโรปแถบสแกนก็มา
อ๋อ
ครับผม
โอเคก็ตอนนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมีเพจหรือมีอะไรไหมครับ
ฮะ มีครับผมมีครับผมก็ search หา The One Cozy Vacation Residence ได้เลย
The One Cozy Vacation Residence ใช่ไหมครับโอเคพี่กวงเรียนอะไรไปแล้วบ้างจากที่นี่
ครับผมครับ ครับ โอ้เยอะมากเลย
อ่ะ
นะเริ่มตั้งแต่0199ก่อนนะฮะแล้วพอเริ่ม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอนแล้ว0199
ครับอ๋อ
ไม่เป็นไรรุ่นบุกเบิกก็คือมี0199ด้วย
ครับ เริ่ม ครับก็เริ่มตั้งแต่ความหมายตัวเลขแล้วก็เถิบขึ้นมาก็มาเป็นเบอร์มือถือ
ครับ เบอร์มือถือ
แล้วก็ลายเซ็นฮวงจุ้ย
ลายเซ็นฮวงจุ้ยทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนี่ออนไลน์ตอนนั้นอาจารย์
อ๋อตอนนั้นเรียนออนไลน์ยังเพิ่งเปิดตอนนั้นโอเค
ครับเพิ่งเปิดออนไลน์แล้วก็เป็นบาร์โค้ด
บาร์โค้ดชีวิต
ครับ แล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำอีก
มาเรียนซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกต้องจ่ายเงินไหมที่นี่
ใช่ฮะ ครับ จ่ายแค่ค่าอาหารครับแบบไม่มีค่าเรียนอะไรเลยครับผมแค่ค่าอาหารก็
ก็คือไม่มีค่าเรียนแล้ว
คุ้มมากแล้ว
ก็คือสามารถมาเรียนซ้ำได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนแล้วจ่ายแต่ค่าอาหารอย่างเดียว
<laughs> จำได้วิชาเรียนอีก ฮะ ครับแบบตกใจมากที่รู้ว่าอาจารย์ให้เรียนซ้ำโดยมาเลยจ่ายแค่ค่าอาหารก็แค่นั้นตกใจมาก
ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย
ครับถ้าจำกัดนี่ผมน่าจะทะลุไปแล้วเพราะว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเพิ่งจะขออาจารย์ซ้ำอีกแล้วด้วย
<laughs> ก็คือเราอยากให้เรียนให้รู้จริงๆนะเพราะว่าเรามุ่งเน้นให้เอาไปใช้ในการทำเป็นวิชาชีพได้
<laughs> ครับ ครับ อืมครับ
ต้องบอกว่าพี่กวงเป็นตัวอย่างของนักเรียนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจสูงมากนะครับเพราะว่าอยู่ภูเก็ต
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งคือต้องขึ้นมาจากภูเก็ตเพื่อมาเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
นะแล้วก็อยากให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่า
อืม
ได้นำความรู้ไปใช้ไหม
ตลอดเวลา นะครับตลอดเวลาทั้งในเรื่องงานนะเรื่องสังคมเรื่องชีวิตจริงแล้วก็มีรายได้เข้ามาด้วยนะฮะคือถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
อืม ครับ อืม ครับ
หลัก
อา
แต่ตลอดเวลาที่เป็นอาชีพเสริมเนี่ยก็
ครับ
เสริมขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้กระทบกับอาชีพหลักอะไรของเราเลยด้วย
อืม แล้ว
อือฮึ
ทั้งหมดเคยคำนวณไหมว่าคืนทุนค่าเรียนหรือเปล่า
โอ๊ยคือ
หลายคนเขากังวลนะทำไมค่าคอร์สเรียนที่นี่ราคาค่อนข้างสูง
โอ้คืนไปนานมากแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าให้รวมๆกันก็น่าจะหลักแสน ครับ
อืมก็คือหลักแสนไปแล้ว
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ครับ นี่คือถึงตอนนี้ซึ่งมันก็ไปเรื่อยๆต่ออีกใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อา ก็ได้เอาความรู้ไปใช้ด้วยแล้วก็สามารถคืนทุนได้จริงด้วย
อืม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็วิชาที่ได้รับความเมตตาสั่งสอนจากอาจารย์มาเนี่ยครับ
ครับ
บอกตรงๆว่าพอมันอยู่กับเราแล้วเรามีโอกาสได้ใช้แบบทุกวัน นะแล้วมันจะตอบแทนเรามาในรูปแบบต่างๆด้วยนะฮะในเรื่องของการเข้าสังคม
ครับ
ในเรื่องของผู้ใหญ่นะฮะในเรื่องของ
ครับ
การ พูดแชร์อะไรก็แล้วแต่ในสังคมทุกที่คือแบบแล้วพวกเนี้ยมันจะตอบแทนคือเรามาในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึงเลย
อืมคือบางทีมันอาจจะไม่ได้มาในรูปของเงิน
ครับอืม ใช่ครับอืม
แต่มันอาจจะมาในรูปของโอกาสต่างๆในชีวิต
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
และที่สำคัญก็คือมันช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตของเราหรือว่ารู้ความเป็นไปในชีวิตของเราได้มากขึ้นด้วย
โอ้ใช่ครับไม่ใช่แค่เฉพาะชีวิตเรา
ครับ
ก็จะได้รับ feedback กลับมาจากเพื่อนๆกัลยาณมิตรต่างๆทุกคนนะว่า
ครับ ครับ
พื้นฐานวิชาเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์โคดที่ดูให้หรือซินแสบาร์โคดก็จะบอกว่าตรงมาก
ครับ อืม
ถูกต้องคือ มันตรงกับสิ่งที่เกิดจริงๆ
ครับ
จนเราเนี่ยเราได้รับฟังหลายจากหลายๆคนจนเรารู้สึกว่าแน่นอนไม่แปลกใจแล้วแต่คนที่ได้รับ
ครับ อืม ครับ
เนี่ย ที่แบบ
เขาได้รับการบริการจากเรานะอา
โทรศัพท์เข้ามา ใช่ครับโทรศัพท์เข้ามาหรือ LINE เข้ามาบอกหรืออะไรเงี้ยแบบว่า
ครับ ครับ
หยาบๆเลยนะโดนแล้วมึงกูโดนแล้วจริงๆด้วยเอออะไรอย่างงี้บ่อยมากบ่อยมาก
อืมอืม ซึ่งเขาก็ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่มีสติมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์จะเน้นบ่อยๆถึง ไม่ว่าดาวคู่เลขอิทธิพลจะออกมาไม่ดียังไงถ้าเรามีสติซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องที่เราย้ำกับลูกค้าลูกดวงทุกคน
ครับ ครับ
นะครับว่าให้มีสติพอมีสติปั๊บอะไรก็แล้วแต่มันป้องกันได้หมด
อืม ใช่
อืมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องจริง มันไม่ได้เรื่องเหลือเชื่อใช่ไหม
อืม ครับ
คือโอเคแหละถึงแม้ว่าเราจะไปห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้
อืม ครับ
นะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะพกร่มป้องกันได้
ใช่ครับอือฮึ
ใช่ไหมครับ อยากให้ฝากทิ้งท้ายหน่อยว่าประโยชน์หรือความคุ้มค่าที่ได้จากการมีความรู้เรื่องนี้อะ
อือฮึ
ถ้าเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ไม่มีความรู้อะมันมีความแตกต่างกันไหม
โอ้โฮ ประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ผมได้รับเป็นการส่วนตัวนะฮะมันมีคุณค่า แบบที่ ไม่ได้มาในรูปตัวเงินอย่างเดียวมันเปลี่ยนแนวทางชีวิตผมในการตั้งรับสำหรับตัวเองนะฮะในการที่จะเตรียมลุยเวลาเราเห็นล่วงหน้าแล้วพวกนี้ มันทั้งเราแล้วก็เป็นประโยชน์ให้คนรอบข้างทั้งครอบครัวกัลยาณมิตรต่างๆด้วยคือนอกจากได้ ในรูปของตัวเงินซึ่งก็ได้นะฮะผมเชื่อว่าเราก็ได้บุญตรงนั้นด้วยแล้วชีวิตของผมตั้งแต่ที่ได้เจอ
ครับ
อาจารย์เออาจารย์รินซึ่งเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ต้องติดให้ถูกต้องสำคัญที่สุดเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล
อ่ะโฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะถ้าอยากจะดูบาร์โค้ดกับ พี่กวงนะต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าผมเองผมไม่ได้รับดูแล้วนะครับทุกวันนี้เราสอนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เปลี่ยนกับพี่กวงได้
อ๋อ
ดูบาร์โค้ดชีวิตก็ดูกับพี่กวงได้และที่สำคัญพี่กวงมีความรู้เรื่องอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องของบาร์โค้ดชีวิตอย่างเดียวนะครับก็สามารถปรึกษานะเรื่องอื่นด้วยเผื่อใครสนใจเรื่องไพ่สนใจเรื่องยันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวอย่างท่านหนึ่งเลยที่
ได้ครับ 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 อืม ครับ
ไม่ได้หยุดแค่เรื่องของเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือ เรียนรู้ความรู้หลากหลาย
ครับ
แล้วก็เอามาปรับใช้ผมเองเนี่ยผมก็เฝ้าติดตามแล้วก็ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาเลย
อ๋อขอบคุณอาจารย์ครับผม
ขอบคุณจริงๆครับอ่ะโฆษณาหน่อยมีเพจไหมหรือว่าจะติดต่อ
อ่า
ที่ The One
อืม
นะจะติดต่อยังไงบ้างครับ
ถ้าที่ The One นะครับที่เป็นรีสอร์ทอยู่ที่ภูเก็ตก็ดูที่เพจ The One Cozy Vacation Residence ภูเก็ตได้เลย The One ภูเก็ตก็ได้นะครับส่วนเรื่องของบาร์โค้ดชีวิตหรือเบอร์มือถือเบอร์มงคลส่วนบุคคลนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของดูดวงในรูปแบบอื่นนะครับไพ่รูนนะครับหรือ ยันมงคลอะไรก็ ติดต่อทาง Facebook ผมได้ครับเบียร์บุฟเฟ่ครับผมเบอร์082ครับ428 7998ครับเบอร์งาน
ก็ติดต่อ
ครับขอบคุณครับ
กับพี่กวงได้นะครับวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ได้ครับ ครับ
อยากรู้หรือว่าอยากเรียนหรือว่าอยากถามว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะครับก็ติดต่อได้ที่ LINE แอดนะครับบาร์โค้ดชีวิตครับ